สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่น่าสนใจและเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้เราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับที่จะมีการเดบิวต์เร็วๆนี้แล้วก็เป็นวงที่มีชื่อเสียงนะครับมาจากรายการ Survival ชื่อดังของทาง Mnet นะครับซึ่งวงที่เราจะพูดถึงก็คือวง Kep1er จากรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนนะครับได้มีการทราบไปว่า Kep1er นะครับมีกำหนดการเดบิวต์ตอนแรกเนี่ยในเดือนธันวาคมนะครับซึ่งก็คือวันที่ สิบสี่ วันนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทางทีมงานของ Kep1er นะครับได้มีการตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดมานะครับแล้วก็ได้มีการอยู่ใกล้ชิดกับสาวๆ Kep1er นะครับรวมไปถึงทีมงานคนอื่นๆในกองด้วยดังนั้นเนี่ยทาง WakeOne นะครับค่ายต้นสังกัดของ Kep1er เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมานะครับสำหรับการยกเลิกนะครับตารางงานของ Kep1er ตั้งแต่ในงานประกาศรางวัลของทาง Mnet ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับก็ได้มีการยกเลิกไปรวมไปถึงตารางงานต่างๆการเดบิวต์ของ Kep1er นะครับก็ได้มีการเลื่อนจากเดือนธันวาคมนะครับไปเดือนมกราคมปีหน้านะครับแต่ในตอนนี้นะครับทางค่ายต้นสังกัดของ Kep1er นะครับได้มีการออกมาแจ้งกับแฟนคลับนะครับเกี่ยวกับผลการตรวจโควิดของสาวๆ Kep1er นะครับโดยทางค่ายนะครับได้บอกเนื้อหามาประมาณว่าเราเสียใจที่จะต้องแจ้งกับทุกคนให้ทราบณวันนี้นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับโดยทางค่ายเนี่ยได้มีการแจ้งว่าเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่นะครับสองสาวจากวง Kep1er นะครับได้มีการทดสอบในเชิงบวกสำหรับการตรวจโควิดนะครับนั่นก็คือเสี่ยวถิงและก็มาชิโร่เนี่ยตรวจพบเชื้อโควิดนะครับหลังจากที่ได้มีการกักตัวนะครับแต่ว่าทางค่ายนะครับก็บอกว่าเสี่ยวถิงและก็มาชิโร่เนี่ยไม่ได้มีอาการใดๆที่รุนแรงเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับหลังจากที่ได้มีการตรวจเจอนะครับว่าทีมงานเนี่ยติดเชื้อโควิดมานะครับทางค่ายนะครับได้แจ้งว่าได้มีการให้สมาชิกแล้วก็พนักงานทีมงานทุกคนเนี่ยได้มีการทดสอบโควิดนะครับแล้วก็ผลนะครับเป็นลบก็คือไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มนะครับแต่ว่าตั้งแต่นั้นมานะครับก็ได้มีการเพิ่มเติมการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบ พี ซี อาร์ เป็นประจำเลยสำหรับทีมงานทุกคนนะครับรวมไปถึงสาวๆ Kep1er ด้วยเพื่อให้ทุกอย่างนะครับเป็นไปตามมาตรการของด้านสาธารณสุขของเกาหลีนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเหล่าทีมงานแล้วก็ตัวศิลปินเองด้วยนะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับก็ได้มีการตรวจพบว่าเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่เนี่ยมีผลตรวจที่ถูกแจ้งมาเนี่ยเป็นบวกนะครับซึ่งก็หมายความว่าเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่เองนะครับติดเชื้อโควิดมาด้วยนะครับทุกคนในตอนนี้ส่วนสมาชิกคนอื่นๆนะครับในวง Kep1er เนี่ยทางค่ายนะครับก็ได้มีการประกาศออกมาว่ามีผลตรวจเป็นลบนะครับแล้วก็ไม่มีอาการใดๆแสดงออกมาเลยนะครับว่าสาวๆอีกเจ็ดคนที่เหลือนะครับจะมีอาการติดเชื้อโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีไข้หรือว่าโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยสาวๆที่เหลือนะครับก็ไม่มีอาการดังนี้เลยรวมไปถึงพนักงานคนอื่นๆด้วยนะครับก็ไม่มีอาการแล้วก็มีผลตรวจออกมาว่าเป็นลบเช่นกันนะครับทางค่ายนะครับก็ได้มีการบอกต่อว่าในตอนนี้นะครับ Kep1er เนี่ยได้มีการประกาศยกเลิกกิจกรรมตามกำหนดการทั้งหมดเนี่ยเพื่อดำเนิน ตามการขั้นตอนในกระบวนการของสาธารณสุขนะครับโดยคำนึงถึงสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของทีมงานแล้วก็ศิลปินนะครับเพราะว่าเรื่องสุขภาพของทีมงานแล้วก็ศิลปินเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับและทางค่ายเนี่ยจะปฏิบัติตามคำแนะนำและก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ทางหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยกำหนดไว้อย่างเต็มที่นะครับและยังได้บอกต่อนะครับกับแฟนคลับอีกว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อสนับสนุนการรักษาตัวของเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องขออภัยอีกครั้งต่อแฟนๆแล้วก็ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Kep1er ในปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับทางค่ายเนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศออกมาแจ้งกับแฟนคลับนะครับว่าเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่เนี่ยตรวจพบเชื้อโควิดนะครับและตอนนี้เนี่ยกำลังที่จะเข้าพักรักษาตัวนะครับแล้วก็จะสนับสนุนนะครับการรักษาตัวของเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองเนี่ยกลับมาฟอร์มวงกับเพื่อนๆได้อีกนะครับแล้วก็ได้มีการเริ่ม plan เดบิวต์ตามที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางค่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการแจ้งเพิ่มเติมมานะครับเกี่ยวกับการเลื่อนเดบิวต์นะครับว่าจากเดิมที่เลื่อนมาในเดือนธันวามาเป็นมกรานี้นะครับจะมีการเลื่อนวันไปอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่เนี่ยก็กำลังพักรักษาตัวจากอาการโควิดนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการใดๆที่รุนแรงนะครับไม่ได้มีไข้สูงไม่ได้มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเพิ่มเติมนะครับก็เป็นเพียงแค่การติดเชื้อหรือว่าตรวจพบเชื้อแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการแยกกักตัวออกไปจากเพื่อนๆในวงคนที่เหลืออีกนะครับแต่ว่าสาวๆที่เหลืออีกเจ็ดคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการใดๆนะครับรวมไปถึงไม่ได้ตรวจพบเชื้อด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่กับ Kep1er ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการตรวจพบเชื้อเพิ่มเติมนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้แฟนคลับหลายๆคนนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงสาวๆไปมากนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเสี่ยวถิงกับมาชิโร่เนี่ยก็ได้รับการรักษาอย่างดีแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ทางค่ายก็ได้มีการออกมาแจ้งให้กับแฟนคลับรับทราบเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดบิวต์เนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาแถลงเพิ่มเติมนะครับหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับอาการของเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่นะครับรวมไปถึงตารางงานต่างๆของ Kep1er เนี่ยเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อหลังจากคลิปนี้นะครับหรือว่าหลังจากที่ค่ายเนี่ยได้ออกมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Kep1er ทุกคนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานต่างๆที่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Kep1er ในการเดบิวต์ครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้สาวๆกันสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของ Kep1er ก็มารอติดตามการเดบิวต์ของ Kep1er ไปพร้อมๆกันนะครับเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงรอการเดบิวต์ของ Kep1er ในครั้งนี้กันอย่างใจจดใจจ่ออยู่นะครับรวมถึงตัวเราด้วยยังไงนะครับก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้ Kep1er ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง OMK Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ